เรียบร้อย แตก มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับ ไฟเล็กครับช่อนป๊อกป๊อกครับผม นี่ครับ ปอกแตก กบยางวีสีครับผม เก็บไม่ติดครับ ดึงขึ้นมาหลุดข้างบนพอดีครับผม นี่ครับ ก็อ้วนๆครับผมถึงว่าตัวเล็กแต่ก็อ้วนครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมเอา gripper จับไปดูครับผม มาแล้วครับ แต้มที่หนึ่งครับผม ครับสภาพหมายครับ หลังบ้านคนพอดีครับผม ก็ลมก็แรงครับผมวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยครับไปลุ้นต่อไปครับผม เอาเรียบร้อย แต้มที่สองมาแล้ว มาแล้วครับผมแต้มสองครับผม ก็ไซส์ประมาณ2 ขีดครับ นี่ครับ สวยงามครับแต้มนี้ครับ ก็กบยาง V4 ครับผม กบยาง V4 เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าครับ นี่ครับ ก็สวยงามครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยครับวันนี้2 แต้มครับผม สวยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปสักครู่ครับผม โอเคครับนานาครับ หรือว่าเพื่อนๆครับ ก็ออกมาจากหมายแล้วครับ หมายตรงนู้นครับ ตรงต้นฉำฉาใหญ่ๆครับนั่น นะครับ ตรงนิ้วมือผมครับนั่นแหละหมายครับ ทีนี้ตอนนี้ผมออกมาแล้วครับ มันร้อนครับ หาร่มอยู่ครับผม ก็มาอัปเดตครับผม สองแต้มน้อยๆครับ อัปเดตครับ นี่ครับ ยังไม่ตายครับผม ยังแข็งแรงอยู่ครับผม คือแข็งแรงดีแท้ หนึ่งสองแต้มครับผมมันนี้ นี่ครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ กลับแล้วครับผม แดดร้อนครับ ก็วันนี้ก็สองแต้มครับผม สองแต้มครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม อีสานพลัดถิ่น ก็วันนี้ก็มีแค่2แต้มครับ แต้มน้อยๆครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ